คลิปนี้นะคะเป็นคลิปประกาศ ขอยุติการทำผลิตภัณฑ์จากโกโก้แมสก่อน เนื่องจากว่าเราไปรู้มาว่า หลังจากที่เราทำโกโก้แมสโม่มาแล้ว 72 ชั่วโมงเนี่ยเราจะต้องทิ้งไว้ประมาณ 3 สัปดาห์นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เราไม่ได้ทิ้งไว้นะ เราแบบพอโม่มาเสร็จเราก็ทำเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่อาจจะทิ้งพอดีไม่อยู่ด้วยนะคะ จะไปต่างจังหวัดนะคะ ก็อาจจะไม่ได้มีคลิปในเรื่องของการทำแต่ว่าเดี๋ยวจะมีคลิปในเรื่องของการพูดถึงคำศัพท์ต่างๆที่ใช้ในวงการนี้นะคะ อันนี้เดี๋ยวให้ดูเป็นโกโก้แมสที่เราทำมานะคะ สีเขาก็จะขาวเป็นแบบนี้นะคะ จริงๆมันจะต้องเป็นขาวแบบนี้ทั้งหมดนะ มันถึงจะเอามาทำแปรรูปต่อได้นะคะ แต่เราเพิ่งรู้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะยังไม่ได้มีผลิตภัณฑ์ออกมานะคะ อันนี้นะคะทำโมเสร็จเมื่อวันที่ 28 เดือนนี้นะคะมันก็จะเริ่มมีสีขาวแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกล็อตหนึ่งที่เราทำมานะ ประมาณ 1 กิโลก็เราก็ทำเมื่อวันที่ 30 นี้นะคะ เราก็จะทิ้งไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเที่ยวกัน แล้วก็กลับมาแล้วก็มาทำแล้วก็มาโม่ต่อ แล้วก็ถึงจะทำเป็นผลิตภัณฑ์นะคะ